ตามสัญญานะครับทุกท่านนะครับ เสือพาไป พาไปหาความรวยนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ พี่เสือเคยได้เลขเด็ดจากตรงนี้นะครับ งวดก่อนที่จะกลับบ้าน พี่เสือได้เห็นนะฮะ สามตัวเป๊ะๆ เลย แต่พี่เสือไม่ได้ซื้อสามตัวนะครับ ตอนนั้นพี่เสือซื้อแค่สองตัวนะครับ
เออนะใครอยากได้นะโทรนะ ถ้ามาดามยังอยู่ฝากด้วยนะคิดถึงนะคะดีกับน้องนัดโกดแทนนะคะ เราลงถ้ำกันนะคะอย่าเสียงดังนะเสียงดังนะ
เบาๆนะครับทุกท่านนะ
เสียงดังเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนอะลืมขอเขา
เอาแป้งมาหรือเปล่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้านายธนพลทองศรีและในนามช่อง YouTube เสือพาไป ขอพรจากแม่ตะเคียนจงมีให้เกิดขึ้นแก่พระเจ้าด้วยเถิดขอให้มีแต่ความโชคดีได้เลขชัดๆจังๆพอได้มีโชคมีลาภด้วยเถิด
ตรงไหนวะนี่นะนี่เห็นชัดเลยเห็นไหมนี่
ของพี่เสือไม่เห็นนะครับทุกคน
นี่พี่เสือดูในกล้องนี่นี่เสือดูในกล้องนี่เห็นไหม
51
เดี๋ยวพี่เสือจะ
เห็นไหม
ลองมาอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่ตัวเล็กมากชัดเลยนะชัดเลยนะดูกันเองนะ
เห็นไหมเนาะ
มีสามตัวนะ
มือ
มีสามตัวนะ
เห็นไหมครับทุกคนนะครับ
นี่นะมีสามตัวนะไทยพิเซลนะตาปิดขาวดำนะชัดนะดูกันเองนะตัวเล็กนะ
ชัดแจ๋วเลย
นี่นะตัวเล็กนะดูนิ้วพี่นัท
ของพี่เสือไม่เห็นนะครับ
ขยาย พี่เสือดูนี่
พี่นัทถอยมาแป๊บหนึ่ง
อ่ะให้พี่เสือส่องนะ
ต้องอยู่ในกล้องเขา
เห็นแล้วเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะคะของพี่เสือไม่เห็นเพราะพี่เสือไม่ซูมเห็นยังพี่เสือรู้ไหมอยู่ตรงไหน
กล้องเขาชัดแจ๋วเลยนะกล้องเขาอะ
ชัดมากนะนะขอให้โชคดีนะขอให้ทุกคนมีโชคนะคะนี่ตัวเนี้ย
ตรงไหน
นี่
นัดส่องอีกรอบสิ
อ๋อ
นี่เห็นไหม
กล้องเสือไม่ชัดเอากล้องนัด
นะ ของยายลอง
ไม่ชัด
นะโอเคนะที่ไหนที่ไหนไม่บอกนะคะไม่บอกนะคะว่าที่ไหนนะเราจะพามาลงมาทุกวันที่31นะคะเราจะลงมาทุกวันที่31นะ
เดี๋ยวถอยลง ถอย กล้องเราก็ไม่ชัดเหมือนกล้องนั้นเอากล้องนั้นมาคืนที่จะได้ซูมเอาในกล้องนี้
โอเคนะครับทุกคนนะครับ
นี่นะดูกันเองนะ
เนี่ย
แค่นี้นะครับดูเองนะครับกลับนะครับทุกคน
ซูมนะ นู่นผ่านมา
อุ้ยโอ้